สบายดี สวัสดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวจ่อย Channel เนาะ มื้อนี้สาวจ่อยก็อยู่ทุ่งนา ออกมาขนข้าวอีกแล้ว ออกมาได้ 5 มื้อเลยเนาะทุกคน ออกมาขนข้าว ซึ่งตอนนี้สิเป็นบรรยากาศตอนยามเช้าๆ เนาะ ลมพัดเย็นสบายทุกคน สาวจ่อยก็สิลงไปขนข้าวอีกแล้วเนาะ ไปทุกคน ลงไปกับสาวจ่อยเนาะ พู้นแหละ เฮาสิลงไปลุ่มสุดพู้นแหละ หม่องพ่อเพิ่นมัดเนาะ มื้อวานนี่ก็ขนได้ 3 ไฮ่ มื้อนี้สิขนแล้วหรือบ่ก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะ ขนแล้วจะตกเด้อฝนนี่ ย่านฝนตกฮำข้าว เก็บผักขะแยงไปตาก เก็บผักขะแยงตากแห้งนี่ ไว้กินแกงหน่อไม้ยามแลงเนาะทุกคน เด้ พ่อเพิ่นมัดข้าวแล้ว แล้วเฮาก็สิขนใส่รถ พุ้นแหละ บ่าวพรเพิ่นเอารถลงมาเลย ลุ่มพุ้น เพิ่นก็สิเอามานี่มั้ง เอามานี่เนาะ มีน้ำ มีจุ่มน้ำนี่ มันงอกได้ทุกคน ไฮ่นี่มีน้ำ ได้มัดข้าว สาวจ่อยก็ขนข้าวก่อนพี่น้อง สาวแพทย์เป็นคนข้าว อุ้มเอาเนาะทุกคน อุ้มเอาแล้วเฮาก็เอาไปใส่รถอีแต๊กไว้เนาะ เพราะว่ามันไกล คะแนนอุ้มขึ้นเทิง คะแนนอุ้มขึ้นไปเก็บมันไกล ก็เลยอุ้มมาใส่รถแล้วก็เข็นไปบาดเดียวเนาะทุกคน อันนี้สิเป็นบ่าวลาวเพิ่นมาแต่ซื้อตอกมาเนาะ ตอกเบิดก่อน ก็สิได้มามัด โตอีพ่อเพิ่นมัด เฮากะขนเบิดแล้วเนาะ เฮากะสิมัดก่อน แต่ก็สิขนอีกรอบหนึ่ง งามอีหลีเนาะตอกเนี่ย
ฮะ
งามอีหลีบ่ตอก
งามอยู่ได้จอย บ่แข็งมาเลยได้ แพงยังแพงอยู่ได้ต่อ
เท่าใดเนาะ
32
ฮะ แสน
32,000
เออ 32,000
ที่มันสิได้ 20 บ่ได้
จักกำมัน 2 กำ 22 กำบ่
มันมี 10 กำ สบายดีพี่น้อง
เบิดเลย เตรียมเพิ่นมัดก่อนเนาะ จังสิคน เฮาจังสิคน
สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาขนข้าวมื้อที่สองที่สามเนาะ
ขาดเลย เอาละ สาวจ่อยไปขนข้าวก่อนพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมาเมี้ยนข้าวเนาะ เอามาโฮมกัน ให้มันพอมัด เพราะว่าเฮาย้ายไว้ประดับ ย้ายประดับไว้เนาะ เฮ็ดประดับไว้ ก็เลยสิมาเอามันโฮมกันแล้วกัน มีแต่คน
สบายดี สวัสดีพี่น้อง
คนในเฮือนกันเองได้นี่ค่ะ
มาเก็บข้าวซอยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้คือสิแม่นมื้อสุดท้ายแล้วแหละ
แหนมเบิ่งคือหลายได้เว้ย
หลายนะ สอง ห้า หกคนเลย เก็บขอนข้าว ย่านฝนตก มันสิมืดๆ ได้มื้อนี้ค่ะ มืดทุกมื้อแหละ ลมก็แฮงๆ มันได้สองแดดแล้วเด้ ข้าว
เฮาขนไปใส่รถเบิดเลยเนาะ เพิ่นมัดบ่ทันแน่ เพิ่นมัดช้า
เก็บโฮมไว้ ใส่ที่บนมามัด จักมาจักประชังอันหนึ่งเห็ด
รอเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิขนแล้วอยู่บ่ คือสิบ่แล้วดอกว่า เอาละทุกคนสาวจ่อยไปขนข้าวกันเด้อ
ก็ยังหลายเติบอยู่ได้จะสิแล้วบ่แล้วเลย
เออ มีแต่เพิ่น
น่าสิแล้วอยู่มั้งเบิดมือเลย จังไรเบิดมือเมื่อยก็หยุดเลย
ทั้งเมือง เออ
บ่มีจำหน่าย
จึ๊บ
มัดใหญ่อยู่ได้เขา
ลมเย็นค่ะเลยมันใหญ่และหิวข้างมือ
แต่ว่าเย็นแล้วฮอดหนาวพู้นแล้ว
ข้างมือละสองมันนักกันเลย
ฮอดหนาวพู้นแล้วบ่ได้เย็นแล้ว
เออ ตอนนี้เขาก็มัดแล้วเลยเนาะเขาก็ขนเข่าขึ้นใส่รถทุกคน มันจะขึ้นได้อยู่บ่ขนาดสิบ่ปีนคือเมื่อวานนี่บ่เนาะพี่น้อง มาลองรุ่นเบิ่งว่ามันสิบืนขึ้นได้บ่ขนาด ตอนหนานี่เนาะแต่มันกะ บ่ได้สูงบ่ได้ดอกแต่ ด้านหน้านี่มันลุบเนาะทุกคน
โอ้โหข้างหน้าก็ได้
พ่อเพิ่นเอาไม้ไปกาด ไม้ก็คือทรงสีฮักแท้เนาะ ตอนนี้ทำการแปลง หาทางให้รถขึ้นเนาะทุกคน แต่ว่าห้ามก็แก่ได้สองสามเลยเนาะ สองสามรอบเลย พ้นมามีประหยัดทุกคน เอาเลยเผาแก่ เผาคนเขาเนาะ
กายนี่แห้งกว่านี้ยังพอแห้ง
มาไล่ขึ้นเลยแตน <laughs> ลงเลย ไป เสร็จ เออ ขึ้นเลย
เดียวตก
<laughs> เออแม่น กำลังไปแล้ว
โอ้โหก็ยาก
แต่ยานมันปีนอีกเลยทุกคน เมื่อวานนี่มันปีนหัวเนาะ <laughs> มื้อนี้แต่ว่าสิปีนบ่ทาง รอบสุดท้ายทุกคน มันหล่มเนาะ มันบ่อยากขึ้น เอา เอา รถค่าเลยทุกคน
ไปอยู่
มันล่มทุกคน เฟส ตอนนี้กำลังอวย ผู้หนึ่งอยู่ ผู้หนึ่งยังบ่ทันกลับ เมื่อกี้นี้ทุกคน ยังหัว ยังหัว เฟสมาแล้วทุกคน เฮ้ย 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 นี่
เต็มตีน
จมเต็มตีน ตอนนี้เพิ่นกำลังขี่รถเข้ามาบ่อนลานเนาะ บ่อนกระท่อมเก็บข้าวอะไรทุกคน รอบสุดท้ายหลายกว่าเก่า รถ ขี้ตมติด <laughs> ร้าน ว้าว ข้าวติดรถ เบิ่งดูพี่น้อง ข้าวติดรถอีแตน ติดอยู่ลุ่มผู้ บักหลายหนึ่งผู้พี่น้องผู้ โอ้ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิขนข้าวลง บ่เต็มกระท่อมเนาะทุกคน นึกว่าข้าวสิเต็มกระท่อม เป็นจังได๋ เมื่อยบ่
เมื่อย เมื่อยหลาย เมื่อยก็ต้องทน เพราะเฮากินข้าว
<laughs>
เพราะเรากินข้าว แล้วเมื่อยต้องทน
เฮ็ด
ข้าวนี่มันหล่นง่าย หล่นง่ายนะ ไฮ่นาหาแดงอยู่ ไก่นี่สิบ่ลงไปฮอดไต้ดอกเนาะ
ป้องมันลง
มีแต่มุดแหละ
ป้องมันลงไปกิน
ป้องลง เวลาเขามาหาหน่อไม้ หาหั่นหานี่ หมาเขามานำก็สิขบไก่กินเฮาก็ไปเดิน
เฮาอยู่ เพิ่นอยู่นา
บ่ได้ยินนะ
เนาะ
โอ้ย
ตึก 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 พอดี ถึงคางตูบเนาะ
เนี่ย
ถ้าเมี้ยนดีก็บ่ได้หลายจังซี่ดอกทุกคน ถ้าเมี้ยนบ่ดีปานใดมันก็เลยขะเงิงขะเงง คือข้าวหลายนี่
เอาทางนั้นมานำตี้นี่
เฟืองหลายกว่าข้าวได้นี่ค่ะ
ข้าวก็หลายอยู่ได้ เห็นว่าก็ได้
<laughs> เออ
ถ้ามันบ่ตายนี่ โอ้ย
ยังได้หลายเลยเนาะ
หลายแล้วปีนี้ แต่ไปมันตายเด้ ช่วงเขาดำใหม่ๆเด้ มันก็เลย
บัดเฮาปั่นเฮาสีพู้นแหละ เฮาจั่งมาลองเบิ่งว่าเฮาสิได้จักสอบเนาะ
อันปีกายนี่บ่ฮู้
ปีกายนี่จักสอบ 90 หรือ 100
100 เดียว
100 เดียวปีกายนี่
กว่าได้เถิง
ปีกายนี่100 เดียว แต่รวมถึงผู้ปั่นให้เนาะ หันผู้นี้เพิ่นบัดกระเดิกงับกระเดิกงึบอยู่แถว
มัดเข้า ง่าย
นี่ กว่าสิเบิดผู้ อันนี้ก็โซ่พิกแฟกอยู่ง่ายงืบตลอด <laughs> พิกแฟกอ้วน <laughs> เอ๊ะ ขนข้าวก็มีความสุขไปนำนะทุกคนเลย บรรยากาศก็เย็นแท้ๆ จนหนาว
มันหล่นง่ายนะ เพราะมันอยากกินเจ้าของลูก
เออ คำบ่ใส่รถอีแตนนี่บ่ไหวเลยนี่ ผลสุดท้ายมื้อนี้ก็ขนแล้วเบิดทุกคน แล้วเบิด 11 12 ไฮ่เนาะ ถ้าบัดปั่นพุ้นแหละบัดนี้ โอเค พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวจ่อยกะสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ไปแล้วทุกคน สวัสดี สบายดี
สวัสดีพี่น้อง